บอกนะไกด์ที่ตรงเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวของ
Japanese,
ทางเวลาพี่ข้ามมาจะมีการท่องเที่ยวใช่ไหมการท่องเที่ยวเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยจะไปนอนได้แค่
No.
ที่โรงแรมใช่นอนโรงแรมนะนอนที่อื่นไม่ได้ต้องนั่งนี่ไหม นั่งนี่ไหม
นั่งตรงนี้ไงน้องหอมนั่งตรงนี้เลยให้น้องถ่ายให้ก็ได้ น้องชายให้น้องชายถ่ายให้ก็ได้
พี่พลอยมิตรวันไม่มาหรอคะยูทูบเบอร์
เอาตรงนี้เลยเหรอคะเราทำไมเราไม่ไป
นะคะ
กว้างกันเนี่ยเนาะ
จากเชียงตุงเลยนะคะ
กล้วยด้วย
เดี๋ยวเราไปที่สว่างสว่างก็ได้
เที่ยวนี่คือ
ถ่ายก่อนรอบหนึ่งอ่ะ
ตอนรอบหนึ่งก่อนนะ
ครับ
เราเอาทั้งกล้วยด้วยนะ
ช่วยด้วย นี่ผลิตภัณฑ์ของที่บ้านน้องแป้ง
ใช่ของอันนี้ original มาทางนี้ถ่ายรูปไหม
อยู่นะ ไปทางโน้นเพราะอะไร ตรงนี้มันมีตา
เอาตรงนี้เลย กล้วยด้วยนะ
โอเคได้หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม นะครับ
ขอบคุณครับ
ทำไมเราไม่ไปตรงสว่างสว่างถ่ายกันเนาะ
ตรงนี้แหละสวยที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกรอบนึง
โอเคแล้วก็สวยดีครับ
โอ้ตรงนี้ก็โอเคอยู่ตรงนี้สวย
มันสวยก็สวยร้อน
ได้เก้า
ขนาดนี้เนี่ยอยู่คนเดียวก็โอเคอยู่กับเพื่อนเจ้า
ไปทาแป้งเยอะๆทาแป้งเนาะทาแป้งไม่เขาชื่อแป้งอยู่แล้ว
ทำไมไม่พูดภาษาที่เหนือเมื่อวาน
ก็เราทำคลิปไงทำคลิป
การกว่าจะพูดได้เนี่ย3 วันนะ
อ๋อ
คือมันกลับเข้าหม้อหมดแล้วเราไม่สามารถที่จะดึงออกมา ได้
I got nobody like you. ไม่มีเพื่อนสนิทอย่าง you เนี่ย
เออแปลอย่างเงี้ยโอเค
ใช่แปลด้วยไม่แปลใครจะไปรู้
ถ้าอยู่
ถ้า
มิตรวัน
อยู่กับ
คู่สาอยู่ได้
แบบนี้ทุกวันทุกวันก็เราก็พูด
English
คงพูดเป็นเนาะ
ใช่ไหม
อยู่กับมิสเตอร์วันแบบนี้ทุกวันทุกวันประมาณสักเดือนสองเดือนแล้วก็
สักปีหนึ่ง
สักปี เดือนสองเดือนไม่ได้
สองเดือนไม่ได้นะ
ปีหนึ่งเอาปีหนึ่งเอาสักปีหนึ่ง
แล้วอยู่พูดภาษาอังกฤษ แปลเลย แต่ต้องมาคนนี้คนนี้รู้จัก
เอาคนนี้รู้จักนะ
ถ้าหลงก็หลงโทษคนนี้
โอ้
Alright. Can you take me here?
โอเคเดี๋ยวจะถ่ายรูปกันครับ
สแกน
พอแล้ว คือมาหาน้องแป้งนี่จะมาจับมือกัน เขานะ น้องกระบี่เนี่ยจะต้องไปกับเราต่อนะแต่ว่าน้องแป้งเนี่ย
ตลอดคลิปเลยเนี่ย
น้อง น้องแป้งเนี่ยเรามาเจอแล้วเรากลับนะแต่คุณกระบี่ก็ต้องส่งเราที่ท่าขี้เหล็กนะ
วันนี้เหรอ วันนี้จะไปท่าขี้เหล็กแล้วเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวน้องหอมเนี่ยเขาจะต้องกลับมาทำบัตรไอ้พาสปอร์ต ที่วันจันทร์ก็มาทำพาสปอร์ตใหม่
วิ่งมาอีกนะ
ครับนั่งเมื่อยเลยนะ มาเนี่ยครับ
ถ่ายแล้วใช่ไหมคะ
ถ่ายวิดีโอ
ยังไม่ได้ถ่าย
รูป
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูป โอเคหนึ่ง
อันนี้พี่แป้ง
อารมณ์กล้วยเลย
ยังไม่รู้กล้วย กล้วย
ครับ
ยิ้มแบบกล้วยนะสมัย
ถ่ายอยู่นะครับ ถ่ายหลายรูปถ่ายรูปโอเคครับขอบคุณมาก
รวม
ทำไมกล้วย
ไม่มากี่รอบแล้วท่านในเชียงตุง โอ้ three time
But long time ago, long time ago, that's long time ago. Now I am 81.
81 เก่งมากเลยแล้วถ้าพี่คบีบอกว่าถ้าอยู่กับประมาณ1 เดือนเหรอ
No, 30 hours. 30 ชั่วโมง
30 ชั่วโมง
Yeah.
ก็1 วัน1 คืน
No. You have to go every day, like 2 hours per day or 4 hours per day. That's คือสรุปอะ30 ชั่วโมงเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเป๊ะเลย พูดได้ grammar ได้ เขียนได้
เขียนไม่ได้
สบาย คือมิสเตอร์วันสอนนี่ you สามารถพูดภาษาอังกฤษโอ้ I give you a card. I give you a card.
คือ
ID card เนี่ย card
อ๋อ มีนำบัตร
นำบัตรให้เรียน
อ๋อ
อ๋อ
For you.
อันนี้ให้เหรอ
Yeah.
โอ้เอารถมา
For you.
อยากเรียนภาษาอังกฤษ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เอารถตู้มาเลยนะคะนี่
Bye.
See you.
See you again.
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ไปไหนไมเนอร์ได้ไหม
อันนี้เรียกแป้งนี่ก็น้องบราวน์สิน้องบราวน์
เอาน้องเปล่า
แป้งคือขาวใช่ไหม
โอ้ย
บราวน์ไม่ขาว
ดำเลย
<laughs>
ดำเลยอ่ะอยู่คนเดียวพอโอเคอยู่กับแม่ดำเลย
ครับสวัสดีครับน้อง
ครับ
ไปด้วย
เออ
ไปใหม่นะมาใหม่นะ
บาย
ไปแล้ว
โอ้ไปแล้ว
เมื่อกี้ฉันตกใจมากเลยตอนมา
เออ
คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ด้วยฉันกำลังนั่งอ่านนั่งดูอะไรไปเรื่อยๆใช่ไหม
อ่า
เธอวิ่งเข้ามาก็บอกว่าพี่ขมิ้นว่าอ้าวฉันลืมไปเพราะว่าเมื่อวานอ่ะพี่เขาทักมาบอกอยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะมีFC มาหาที่บ้านนะอย่างเงี้ยฉันก็บอกว่าโอเคจ้าแล้วเมื่อคืนฉันก็กำลังจะไปบอกแม่ว่าเดี๋ยวเตรียมอะไรไว้ให้ด้วยนะอย่างเงี้ยก็คือเอ้าลืมเฉย พอตื่นมาฉันกำลังใส่เสื้อชุดนอนอยู่เลย
เราตื่นมาหมดแต่ทำอะไรไม่รู้เนาะ ทำนู่นทำนี่
เดี๋ยวเห็นว่าจะไปดอยเหมยด้วยนะคะ ก็น่าจะเลยไปที่ท่าขี้เหล็กแล้วนั่งรถตู้มาเอ้ยดีใจมาก
โอเค
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น
ขอบคุณนะคะ ก็บ้านน้องแป้งเชียงตุงยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนที่จะมาเยือนนะคะ อีกหน่อยน้องแป้งจะมีสถานที่และสตูดิโอต้อนรับที่โคกหนองนาแล้วเย้ดีใจไหมเพราะว่าที่บ้านรู้สึกว่าแคบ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 ไปยังไงแล้วก็ไม่รู้
บางทีมันร้อนด้วยใช่ไหม
ใช่ และฉันจะไปทำที่โคกหนองนาใช่บ้านแล้วก็อาจจะแบบเวลามาหาน้องแป้งก็มีอะไรให้ได้ชมแล้วก็ให้ได้ดูแล้วก็มีสถานที่ถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็รอชมเลยไม่นานนะคะ ปีนี้ปลายปีนี้รับรองต้อนรับปีหน้าใน 2020 เท่าไหร่อ่ะ
สี่
25หรอ24
24เองจ้า
ฉันอยากจะข้ามปีก่อนแล้วเนี่ย โอเค ฉันจะไปทำไม่เกินปีนี้ไม่เกินปลายปีนี้แน่นอน จะทำสถานที่รองรับแบบเหมือนเพื่อนๆที่จะมาเยือนอย่างเช่นพี่คำอีพาลูกทัวร์มาแล้วใครก็แล้วนะคะ ที่อยู่ในเมืองหรือว่าใครอยู่ในไอ้เนี่ย
ประตูเป็นอะไรเนี่ยมาเลยมาเลยที่ไข่ตุ้ยมามีปะมีเขาที่ห้องเลยพี่ก็
ลมผมมา
จะเริ่มมันลม
ลม
มาที่เนี่ยพักดูข้อไฟสั่นกว่าฮะ
มันสั่นแบบว่ามันไม่ลมอ่ะ
เออ
ดังเลยทุกคนเนี่ยกันลูกฉันมาเดี๋ยวก่อน
ก็ยอมมาเลยมันหมามีปอมีกวนกับเปิดห้องเขาเขาจุ๊บปะนั่นนะเราก็ไม่ได้ร่วม
คนเดือดก่อนลูกมาใจนี่กังกันลมกันนี่อ่ะ
มาตัวแรงมาตัวแรง
ที่ไก่แห้งล่ะมาเลย
ประตูห้องน้ำสั่น
ประตูห้องไพ่อ่ะปิ๊กเปิดปิ๊กเปิดกว่าอ่ะ
ปิ๊กเปิดใจ
ผ้ามันอยู่นั่นเป็นยังไง
มาเลย
กลางวันแสกๆเขา
ด้วยเหรียญด้วยเหรียญ
ฉันพูดก่อนฉันพูดไปถึงไหนแล้วก้ำเกินเล่ขนังหมาใจมันหมามีก้นนะไม่มีคนเลย
มีก้นเอาไปห้องเขาใช่
เนี่ยประตูอ่ะมันใส่ซ้อไว้ล็อกกุญแจไว้แล้วก็กึ่งกึ่งเอ้ามองลมก็ไม่ได้พัดมา
ใช่
ดูใบไม้ก็ไม่ได้ปลิวถ้าว่าบนลมแห้งในพักตุ่มเป็น
เป็น
สองรอบ
ใช่ดูย้อนดูในคลิปได้นะ
ตั้นหัดกำมอ
ครับพอดีลมชอบ
โอ้ยฉันไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรเลยเนี่ย หมามีกวน
พอมีคนเหรอเขาห้องเขาแซ่ ไอเอ้ยมาเปิดพักตุงกับพ้องรู้ไหนเขาที่ห้องจิ้นเนี่ย
ใช่เพราะว่าเราก็คือใช้อะไรนะเราก็พูดมันก็มีเสียงมาอยู่แล้วก็ได้ยินอยู่แล้วเนาะมันเป็น
ดูตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงแล้วอ่ะเมื่อกี้ตั้งตั้งตั้งอยู่เลยอ่ะ
กลัว ไปก่อนไม่ได้อะไรนะคือแบบว่ามันแค่ตกใจเดี๋ยวก่อนไปตั้งสมาธิก่อน ไม่ซ้ำไปกับอยู่ไว้ล่ะนั่น
เจ้าเป็นที่ก็อยู่แล้วเนี่ยของไพ่อ่ะ รู้ ปะคิปะขา
วิ่งชนกระเจิดกระตายดูหน้าก่อนวิ่งจนแบบ
ชวนไอ้ที่ห้องน้ำนั่นอ่ะแต่ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้
หมุนหมุนหมุน
ใช่
บ้านหมุน
งู
ไม่ได้เจองู
เล็กมันจะมีเลี้ยงไอ้ไปเคาะ
นี่เธอกับใส่พักตูที่ดันจ้ำเต้
มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นประมาณนี้
หมัดใจ ใส่โซ่ไว้มันไกลนั่นเมื่อกี้อ่ะมันทำกุญแจเอาอีมาอะไรอีมากันเลยอีมากันเลย เอ้าใส่ไม่ได้อีกกุญแจบ้านฉัน มันล็อกแบบนี้ไว้นะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไร อะไร อะไรนี่
ไม่ถึง
ถ้าลมมันไม่แรงๆมันไม่พัดแรงขนาดนั้นนี่ลมก็ไม่มี
ไม่มีเลย
เฮ้ย หรือว่าเราหลอนไปเอง
มันไม่ใช่หลอนเลยดูดีในคลิปที่มีนะถ้าแบบ
เราบันทึกไว้อยู่นะ
ใช่แปะเลยเห็นออกคลิปไปเลยเนี่ย
เปรียบ อะไรเปรียบวะ
ไหนเนี่ย ผักดูมันเคาะแบบนี้เองอ่ะตั้งตั้งตั้งแล้วก็หยุดไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตั้งตั้งแบบเนี้ย ถ้าเป็นชมเนะขอพูดหยาบนิดนึงนะถ้าเป็นหมามันจะเห่าง่งง่งง่งแบบเนี้ยอันนี้มันไม่ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นคนเราก็ต้องเห็น
เมื่อกี้ผมสังเกตดูนะเท่าที่แบบว่าถ้าเป็นหมาไอ้ที่ข้างล่างมันว่างแบบนี้ใช่ไหมแบบเนี้ยมันจะเป็น เห็นขา
สาธิตดูนี่ให้สาธิตดู
มันจะเป็นขาเดี๋ยวอันนี้มองไปไม่มีอะไรอ่ะมันลำๆเฉยเลยอ่ะจริง
เราไปดูคลิปกัน
ทั้งแล้วก็หยุดไปทั้งทั้งทั้งแบบนี้ก็เลยแบบว่าวิ่งดิลอง วิ่งใช่ไหม
วิ่งกัน
เสียงหมา
เฮ้ย สุดท้ายน้องแป้งก็จะ มาดูด้วยตัวเอง นี่หมาวะ น้องหมาเนี่ยเลยเมื่อกี้ตะโกน แบบดังมาก ชิว มีไหมไม่มีอ๋อมีจริง ใครขังมันไว้ล่ะ อ๋อ เธอนี่ก็เนาะ ทำฉันใจหายแวบๆเลย เฮ้ย เอ้ย โอเค ตกใจหมด ใจหาย ก็คิดว่าอะไร ทำเอา FC ตกใจหมดเลยนะเธอนี่ คือน้องแป้งได้ยินเสียงไง แกจะตะโกนร้อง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 เสียงมาถึงที่บ้านเลย มันก็เลยต้องขึ้นมาดูอีกรอบหนึ่ง